นี้ และนี่ก็คือหนังสือที่ผมปรับปรุงตัวเองนะครับ ผมมี topic อันหนึ่งใน เผื่อชอบนะครับ เผื่อชอบ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆชอบ ใน Flipboard Flipboard เนี่ยจะมีจะมีตัวให้เรา follow ครับ follow follow เป็น topic follow เป็น topic เช่น ผมสนใจเรื่องงานเขียน ก็จะ follow เรื่อง topic นะ writing อย่างเดียว writing นี่เห็นไหมฮะ มันจะมีอย่างนี้เลยครับ จะมี writing แล้วก็ creative writing creative writing คืออะไร ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ความคิดสร้างสรรค์
ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
เขียนเชิง
แต่ไม่เคยได้ยินใช่ไหม ไม่เคยผ่านตาใช่ไหม ผมก็ไม่ผ่านตาเลย ผมเพิ่งมาผ่านตาไม่นานปีหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้ถูกไม่ถูกสอน ขนาดเป็นนักเรียนกฎหมายนะสอนเขียน แต่เขียนแบบ เขียนบรรยายอ่ะ เขียนบรรยายคำฟ้องอ่ะ โจทก์จำเลยวันกระทำการสถานที่เวลา มันไม่ได้เหมือนอย่างนี้ครับ เนี่ย พองี้เข้าไปปั๊บนะครับ มันจะมีเทคนิค เทคนิคของเช่น พวกนักเขียนดังๆของโลกอ่ะ พวกสตีเฟนคิง หรือว่า quote ต่างๆ ของนักเขียน วิธีการแก้นิสัยของงานเขียน ขี้เกียจไหม ขี้เกียจไหม เวลาเขียนหนังสือขี้เกียจไหม ใครขี้เกียจ เขียนแม้กระทั่งขี้เกียจ เออ วิธีแก้เขาบอกอย่างนี้เลยครับ เขียนในขณะที่คุณขี้เกียจ คุณรู้สึกไงคุณเขียนบรรยายออกไปเลย ณ ขณะนั้น แต่ถ้าเกิดเราได้ศึกษาเป็นวิชาการ เราจะเติมพล็อตเข้ามา เติมพล็อต เติมฉาก เติมสถานที่ เติมอารมณ์ เติมสิ่งแวดล้อม นี่ครับ อันเนี้ยช่วยให้คนที่ไม่มีไอเดียแบบผม ได้รู้สึกเติมขึ้นมานิดนึง นี่ช่วยได้ครับ อ่านบทความพวกนี้นะ ช่วยได้เลย อันนี้ใน Flipboard นะครับ ใน Flipboard อันนี้ขอให้เป็นรู้ไว้ใช่ว่าเนาะ รู้ไว้ใช่ว่า มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าสิ่งที่ผมเอามาแนะนำกับพี่ๆน้องๆเนี่ยก็คือว่า ผมเป็นคนหาเรื่องอ่านเยอะ ผมคิดว่าในสังคมไทยไม่มีสิ่งเหล่านี้สอนกัน เราไม่ได้เราไม่ได้ถูกสอนเขียนขนาดนี้ การเขียนที่เราเรียนกันก็คือแค่เรียงความเฉยๆ เรียงความเฉยๆ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เรามาเรียนกันในวันนี้ก็คือว่าเราได้เราเป็นเราเป็นคนเขียนมืออาชีพอ่ะ นั้นเราจะใส่ตรงนี้ลงไปให้นะครับ ก็จะมี topic เป็น writing เป็นภาษาฝรั่งหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นงานแบบไทยๆ ก็ไปห้องสมุดของพันทิป อ่าทีนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะเริ่ม ไม่ใช่ก่อนที่จะเริ่มเริ่มมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ผมอยากจะ อันนี้คือ Facebook ของผมนะครับ ชีพธรรมไตรคำวิเศษชีพธรรมไตรคำวิเศษผมอยากให้
อีกหรืออะไร
ให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้าไปที่ Facebook ผมแล้วก็ลองแนะนำตัวเองว่าอยู่เซ็กเซ็ก section ไหนของสนุกแล้วก็ ตั้งคำถามให้ผมสัก คำถามหรือสองคำถามครับเพื่อ จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนอย่าได้ว่าอย่าได้เรียกว่าสอนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อาจจะเก่งกว่าผมในบางเรื่องก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันก็คือให้ตั้งคำถามว่า สนใจ อยากจะ รู้เรื่องอะไรอ่า นะครับ ชีพธรรมไตรคำวิเศษครับนี่ฮะเข้ามาเม้นเลย เข้ามาเม้นเลยครับเดี๋ยวผมตามกลับ จะได้เป็นเพื่อนกันด้วย ของน้องอยู่ section ไหนครับ
เมนครับ
ผู้ชายโอ้โหพี่ชอบมากเลย อันนี้เขียนจากตัวเองป่ะ
เรื่องไหนครับมาผสมผสม
ต้องการประสบการณ์ของตัวเองอ่า
ให้มีภาพ
เขียนเมนนะอ่ะแล้วเคยเขียนเรื่องของตัวเองไหม
เรื่องของตัวเอง
เรื่องเขียนเรื่องตัวเองลงไปในนั้น
เคยครับก็ผสมผสมกันเข้าไป
เยี่ยม ของหนูคะ
อืมอืมอืม
หนูผู้หญิง เอาจากเพย์บอยมาด้วยป่ะ
สองเมนละถ้า
ใช่
ในเพย์บอย
ก็ ไม่ใช่อะไร
เพย์บอยเขาเหมือนเป็น partner กับเรา
เพย์บอยแม็กซิม
แม็กซิม
เอฟ เอช เอ็ม
บางหัวก็ไม่ได้ครับต้องแล้วแต่เขา
เอ่อ Men's Health
ไม่
ทำยังไงให้ถูกทำไงให้ มาตกหลุมรักเรา
ยากเลยทีนี้
อ่า อันนี้มาอันนี้จาก
เงินครับเงิน
จากตัว ถูกต้อง
เรื่องเฟซบุ๊ก inbox ถาม
ถูกต้อง ทำไงให้คนมาตกหลุมรัก นี่สำหรับผู้ชายวัยสี่สิบห้านะ อ่ะมาเม้นเลยครับมาเม้นอยากรู้อยากรู้ เม้นเลยตั้งคำถามหน่อยจะรู้จักกันไว้ นี่ฮะชีพธรรมไตรคำวิเศษครับ
โอ้ยเมนใต้ของพี่ต่าย
นะฮะอ่ะเนี่ยชีพธรรมนะครับอ่ะ
ใช่
เชิญชวนเลย
ไม่ได้ ใช่
ในใน Flipboard เนี่ยมีเรื่องนั้นเยอะมากนะ
inbox
เรื่องผู้ชาย มี section แอล จี บี ที ป่ะ
แอล จี บี ที
แอล จี บี ที
แอล จี บี ที
เพศที่สาม
มีข้ามเพศไหมพับเบอร์
ไม่มี
ต้องติดตาม
เนี่ยฮะอ่าเดี๋ยวพี่จะได้ add กลับเนาะพี่จะ add กลับไป พี่ add กลับไปพี่อยาก อยากรู้ว่าจะ <coughs> ไม่ติดตามก็ได้อยากรู้ว่า อยากจะถามอะไรบ้างเออ questioning อะ Socrates questioning เป็น อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับงานเขียนเหมือนกัน Socrates Socrates questioning ก็คือ ผมไปสอนหนังสือให้พวกชาวบ้านเนาะ พวกที่มหาลัยพะเยาเขาเอาผู้นำชุมชนมา คือผู้นำชุมชนนี่เขาไม่ได้เรียนสูงนะ คือเขาไม่ได้เรียนในระบบแต่เขาเก่ง ผมก็พยายามตั้งคำถาม แซะไปเรื่อยๆ why how what why how what ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ไอเดียจากคนเหล่านี้ ซึ่งปรากฏว่าเป็นคนที่เก่งมาก เช่น เขาตั้งคำถามว่า ที่หมู่บ้านเขาทอผ้า ที่หมู่บ้านเขาทอผ้า เขาจะโปรโมทยังไง เพราะว่าปกถ้าเกิดปกติปกติเขาไม่ยอมถามอะ ไม่ยอมถามเพราะไม่เคยฝึกถามไง เราไม่รู้จะตั้งคำถามยังไง เออ ไม่รู้จะตั้งคำถามยังไง ก็ฝึกถาม ก็เหมือนกัน เพราะนั้น ในลักษณะ questioning อย่างเงี้ยก็คือ เอ่อ อย่างพี่เป็น journalist เก่าเนี่ย เป็นนักนักข่าวเก่า ก็ต้องตั้งคำถามเตรียมไว้ แต่บางทีตั้งคำถามห่วยอะนึกออกไหม ตั้งคำถามไม่ดี การตั้งคำถามนี้ตั้งคำถามให้ดี มันมีวิธีอีกนะ เพราะว่าถ้าตั้งคำถามดีมันก็จะลวงเข้าไป ให้คน ตอบในสิ่งที่เราต้องการออกมา โอเคครับ ก็ฝากน้องๆเข้าไปตรงนี้ไปด้วย นี่มาดูตรงนี้ต่อครับ โอเค นักเขียนไทย อ่า นักเขียนไทย ผม ไม่ทราบว่าใน section ของสนุกเนี่ย มีเรื่อง นักเขียนไว้บ้างไหม
ไม่มีค่ะ
พี่ฝากด้วย
พี่มา
ฝากกับพี่ต่ายอะ
พี่มาช่วยหนูเขียนไหม
พี่ฝากด้วย เพราะว่า ผู้คนเราคนเรา เมื่อก่อนพี่ไม่อินนะพี่ พี่เป็นคนไม่อินเรื่องเรื่องพวกนี้นะ แต่หลังๆพี่อิน เรา ก็จะมี นักเขียนก็จะมีงานดีๆออกมาให้เราได้ได้รู้จักได้รู้จักอุปนิสัยใจคอ ได้รู้จักจินตนาการ หนังสือเล่มนี้ควรจะอ่าน คนแบบไหนควรจะอ่าน เออคนแบบไหนควรจะอ่าน ถ้าจะให้ประโยชน์กับคนอ่านใช่ไหม เราควรจะตั้งว่าเขาควรจะได้อะไรจากที่เข้ามา ในสนุก ไม่ได้จะเสิร์ฟอ่านแต่บันเทิงเพลง ข่าวบันเทิงเพลงข่าว ผู้หญิงผู้ชาย เนี่ยแต่ให้มันแต่ให้มัน information มันมี value มันมีคุณค่าของมันในตัว โอเค ก็ พวกนี้มีผลกับมีผลกับ มีผลกับ เอ่อ วัฒนธรรมด้วยสิ่งที่เขาเขียนนะครับอย่างเช่น ลูกผู้ชายเนี่ย ในเวลานั้นศรีบูรพาประเทศไทย เป็นสมบูรณาสิทธิราช หนังสือเล่มนี้เนี่ย พี่ได้แรงบันดาลใจมากจนถึงทุกวันนี้นะ ก็คือ ปีมีลูก ช่างไม้ชื่อมาโนชรักสมาคม ไปเรียนไปเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกพวกเจ้าทั้งหลาย แล้วปรากฏว่า ศรีบุรพาผูกเรื่องดีมากครับก็คือว่า ได้ เอ่อ มาโนชเนี่ย เป็นเรียนดีแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่ง ก็ มาโนชเขาก็มีแฟนฮะมีแฟน มีแฟนแล้วก็เพื่อนอ่ะมันหลงรักแฟนตัวเอง จริงๆแฟนมาโนชเนี่ยกับคนสมัยก่อนกับกับผู้หญิงคนเนี่ยเขาก็ชอบพอกันแต่ไม่ไม่ได้พูดกัน สุดท้ายเนี่ยมาโนชก็เพื่อนชื่อทำนองก็มาหามาโนชแล้วก็มาบอกว่า เนี่ยอยากรู้จักคนนี้ช่วยเป็นพ่อสื่อให้หน่อย ศรีบูรพาบรรยาย บรรยายความเจ็บปวดที่จะต้องไปไปบอกผู้หญิง ไปบอกผู้หญิงว่าให้ชอบให้ชอบเพื่อนเถอะ โอ้โห อ่านแล้วรู้สึกสะเทือนใจมากเป็นฉากในที่หัวหินด้วยนะบรรยายที่หัวหินไว้ด้วยเราเห็นหัวหินในปีสองสี่เจ็ดศูนย์ กลับมาปุ๊บ มาโนชก็ เรียนจบเนาะก็เพื่อนก็แต่งงานกันไปก็แต่งงานไป ปรากฏว่ามาโนชเนี่ยก็ได้รู้ ได้เป็นแฟนกับน้องสาวของ